รถบริการรับส่งอย่างเท่เลยร้านจิ้มจุ่มยักษ์ลำลูกกานี้ตั้งใจขับรถมากินที่นี่เลยนะคะนะคะ
ที่ วัน มาถึง
ก็ได้บัตรคิวรอประมาณ สามสิบ นาทีเราก็เลือกอาหารรอไว้เลยสักพักหนึ่งนะคะ
ทาง ค่ะ
ก็ได้คิวเรียกชื่อที่นี่นะคะ
ที่แล้ว
ใหญ่โตมากๆมีหลายโซนเลยค่ะ
มี
จะนั่งโซนไหนนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่เก็บตังค์อยากนั่งโซนดีๆก็ต้องรอหน่อยนะคะถึงที่โต๊ะนะคะ
เพิ่ม มา
ก็จะเจอน้ำจิ้มขวดใหญ่เลยค่ะน้ำจิ้มแจ่วที่นี่นะคะ
ค่ะ
รสชาติดีมากๆเลยค่ะ แม่กับเรานะคะ ชอบมากๆ เรามากับแม่สองคนนะคะ สั่งอาหารไม่ค่อยเยอะที่สั่งมานะคะ
นะคะ
ก็คือเป็นชุดจิ้มจุ่มนะคะ ชุดหมักรวมเนื้อหมู
เมนู
ขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือจิ้มจุ่มยักษ์ค่ะ แต่มันเยอะเกินไปเราสองคนแม่ลูกนะคะ กินไม่หมดก็เลยสั่งชุดนี้มานะคะ
ค่ะ
ก็เยอะอยู่นะคะ
แล้ว
ก็สั่งตำหลวงพระบางค่ะ มีแคบหมูมาให้ด้วย รสชาติดีเลยทีเดียวค่ะ มะระกอกรอบๆกินกับแคบหมูก็เข้ากันเลยค่ะ
กิน
มาเริ่มกินจิ้มจุ่มกันดีกว่า
ได้มี
แค่เนื้อกับหมูนะคะ ก็ยังจะมีกุ้งมีปลาหมึกเซตผักรวมให้ด้วยแนะนำนะคะ
มี แนะ
ใส่น้ำจิ้มน้ำจิ้มแจ่วลงไปเพิ่มรสชาติเพิ่มความนัวเข้มข้นสุดๆเลยค่ะ
เพิ่ม
ถ้าจะสั่งเนื้อเพิ่มนะคะ แนะนำเป็นตับค่ะ ตับหวานมากเนื้อแน่น ๆ สดๆเลยค่ะ ที่นี่นะคะ
ค่ะ
บรรยากาศดีนะคะ อาหารก็อร่อยด้วยค่ะหน้าคนถึงเยอะมากๆเลย
มี
ตอนแรกนะคะ เราว่าจะถอดใจ ไปๆมารอ สามสิบ นาทีก็ได้นั่งโต๊ะแล้วค่ะที่นี่นะคะก็ยังมีเยอะมากไม่ชอบกินจิ้มจุ่มนะคะมีเมนูกับข้าวอาหารไทยค่ะวันนี้นะคะ
เมนู ใคร ก็ยัง แล้ว
เจอเหตุการณ์น่ารักมากลูกค้าที่นั่งข้างโต๊ะเรานะคะ
ลูก
ก็คือ เอฟ ซี ของคุณแม่ มาขอถ่ายรูปกับคุณแม่ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ต้องขอ
ที่จำคุณแม่ได้คุณแม่กลับมาเล่าให้ฟังนะคะ
คุณ
ปลื้มมากๆเลยเจอคุณแม่เจอเรานะคะ
ใครที่
เข้ามาทักทายก็ขอถ่ายรูปได้นะคะขอขอบคุณที่ติดตามกันด้วยนะคะไงถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ
และ ขอ ยัง
ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ